สวัสดีครับ ผมเล้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบหูฟัง Elevoc Clear ในการใช้งานแบบ 2 ข้างแล้วก็ข้างเดียวนะครับ โดยการทดสอบเนี่ยผมจะโทรแบบปกตินะครับ แล้วก็โทรผ่าน Messenger แล้วก็โทรผ่าน Line นะครับ โดยที่ผมตั้งเครื่องบันทึกเสียงไว้ที่ปลายสายนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อมต่อบลูทูธเอาไว้กับมือถือของผมแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมโทรหาน้องแล้วนะครับ ที่กำลังอัดเสียงให้ผมที่ปลายสายนะครับ ซึ่งเสียงที่เพื่อนๆได้ยินต่อจากนี้นะครับ จะเป็นเสียงที่อัดไว้ที่ปลายสายการโทรนะครับ และเดี๋ยวผมจะเปิดน้อยครับ และนี่คือเสียงที่เพื่อนๆได้ยินผ่านหน้ากล้องนะครับ และผมกำลังจะทดสอบหูฟัง Elevoc Clear แบบ 2 ข้างนะครับ ตัดเสียงไปที่การบันทึกเสียงปลายสายครับ
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงที่เป็นการโทรแบบปกตินะครับ กับการใช้งานหูฟัง Elevoc Clear สองข้างนะครับ ขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 ขอบคุณครับ
และต่อไปนะครับผมจะใช้งานหูฟัง Elevoc แค่ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ โดยที่โทรหาแบบปกติเหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมขออนุญาตเก็บหูฟังข้างขวาของ Elevoc นะครับ ตอนนี้อยู่ภายในกล่องเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงหน้ากล้องนะครับ แล้วผมก็ใช้งานหูฟัง Elevoc Clear ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ และเดี๋ยวผมจะตัดไปเสียงปลายสายครับผม
ฮัลโหล สวัสดีครับ อันนี้เป็นการทดสอบหูฟัง Elevoc Clear การใช้งานข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ โดยที่โทรแบบปกตินะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่ตอนนี้มีเสียง noise แทรกรบกวนที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็เสียงปลายสายเป็นการทดสอบนะครับ สวัสดีครับ 1 2 3 ครับ ขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับจะเป็นการทดสอบการใช้งานข้างขวาข้างเดียวนะครับ โดยที่ยังเป็นการโทรแบบปกติอยู่ครับ โอเคครับ และนี่คือเสียงหน้ากล้องนะครับ ที่เพื่อนๆกำลังได้ยินอยู่มีเสียงน้อยแทรกนะครับ ตอนนี้ผมเก็บหูฟัง Elevoc Clear ข้างซ้ายลงไปแล้วนะครับเหลือแค่เพียงข้างขวาข้างเดียวครับ และเดี๋ยวผมจะตัดไปเสียงที่บันทึกปลายสายครับ
สวัสดีครับ อันนี้เป็นเสียงจากหูฟัง Elevoc Clear ที่ใช้งานข้างขวาข้างเดียวนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเสียงที่มี noise อยู่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตทดสอบเสียงครับ สวัสดีครับ 1 2 3 ขอบคุณมากครับ
และต่อไปนะครับเป็นการทดสอบการโทรผ่านแอป Messenger ของ Facebook นะครับ ตอนนี้ผมใช้งานหูฟัง Elevoc Clear อยู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นเสียงจากหน้ากล้องนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนที่ได้ยินชัดเจนนะครับ และเดี๋ยวผมจะตัดไปเสียงที่บันทึกผ่านปลายสายเลยครับ
และนี่เป็นการทดสอบหูฟัง Elevoc Clear สองข้างนะครับ ผ่านแอปพลิเคชัน Messenger นั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมใช้งานหูฟัง Elevoc Clear อยู่ทั้งสองข้างครับ สวัสดีครับ
ต่อไปนะครับผมจะเก็บหูฟังข้างขวาลงนะครับ ให้เหลือแค่ข้างซ้ายข้างเดียวครับผม โอเค ครับผมเดี๋ยวผมเปิดเสียงน้อยครับ และนี่เป็นเสียงที่เพื่อนๆได้ยินผ่านหน้ากล้องนะครับกับการใช้งานข้างซ้ายข้างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปเสียงที่บันทึกปลายสายครับ
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงที่บันทึกผ่านปลายสายนะครับโดยเป็นการโทรผ่านแอปพลิเคชัน Messenger ของ Facebook นะครับฮัลโหลครับขออนุญาต test เสียงครับสวัสดีครับ1 2 3ขอบคุณครับ
ครับผมและตอนนี้ผมเก็บหูฟังข้างซ้ายลงไปแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ข้างขวาข้างเดียวนะครับ สวัสดีครับเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงจากหน้ากล้องนะครับแล้วก็เปิดน้อยรบกวนไปด้วยนะครับเป็นการใช้งานข้างขวาข้างเดียวครับเดี๋ยวผมจะตัดไปเสียงที่บันทึกครับ
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงจากหูฟังข้างขวาข้างเดียวของ Elevoc Clear นะครับเป็นการโทรผ่านแอป Messenger ของ Facebook ครับผม ขอบคุณครับ
และสุดท้ายนะครับเป็นการทดสอบกับแอปพลิเคชัน Line นะครับเป็นการใช้งานหูฟัง Elevoc Clear 2 ข้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมเปิดน้อยไปเลยนะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงที่ออกมาจากหน้ากล้องนะครับเป็นเสียงรบกวนที่ผมกำลังเปิดใส่อยู่นะครับโอเคครับตอนนี้ผมโทรแอปพลิเคชันผ่าน Line เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมตัดไปที่เสียงปลายสายครับ
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นการโทรผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับโดยการใช้หูฟัง Elevoc Clear ทั้งสองข้างนะครับฮัลโหลครับสวัสดีครับ test เสียงครับขอบคุณครับ
ต่อไปนะครับเป็นการใช้งานข้างซ้ายข้างเดียวนะครับผ่านการโทรผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับตอนนี้ผมเก็บหูฟัง Elevoc Clear ข้างขวาลงไปในกล่องแล้วครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงจากหน้ากล้องนะครับมีเสียงรบกวนที่ค่อนข้างดังเลยนะครับและเดี๋ยวผมจะตัดไปที่เสียงปลายสายครับผม
เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงผ่านหูฟัง Elevoc Clear ที่ใช้งานผ่านข้างซ้ายข้างเดียวนะครับแล้วก็โทรผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับฮัลโหลครับสวัสดีครับขออนุญาต test เสียงครับ1 2 3ขอบคุณครับ
ครับผมและสุดท้ายแล้วนะครับเป็นการใช้งานหูฟัง Elevoc ข้างขวาข้างเดียวนะครับตอนนี้ผมใส่ข้างซ้ายไว้ในกล่องแล้วนะครับ โอเคครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงที่มาจากหน้ากล้องนะครับตอนนี้ผมใช้งานหูฟัง Elevoc Clear ข้างขวาข้างเดียวนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปที่เสียงบันทึกปลายสายครับ
และเสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นเสียงของหูฟัง Elevoc Clear ข้างขวาข้างเดียวนะครับที่โทรผ่านแอปพลิเคชัน Line นะครับขออนุญาต test เสียงครับฮัลโหลสวัสดีครับ1 2 3 4 5ขอบคุณมากครับ
และการทดสอบทั้ง 3 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรปกตินะครับการโทรผ่านแอป Messenger นะครับแล้วก็โทรผ่าน Line นะครับสำหรับหูฟัง Elevoc Clear เนี่ยไม่ว่าจะใช้งานทั้ง 2 ข้างหรือข้างเดียวนะครับก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโทรแบบใดๆนะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยครับ